สวัสดีครับ วันนี้ จะชวนพวกเราไปอ่านหนังสือ และเรียนรู้หลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา เตรียมหนังสือให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลยครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเล่มนี้กันเลยนะครับ พร้อมแล้วเราไปหน้าสิบสี่กันเลยครับ อ่า ซึ่ง เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่อง หลักธรรมทางศาสนา หลักธรรมคืออะไร หลักธรรมก็คือ คำสั่งสอนของศาสดา ผู้ให้กำเนิดศาสนานั่นเอง นะครับ ซึ่งหลักธรรมก็จะมีความสำคัญ ถือว่าทุกศาสนาต้องมีหลักธรรมเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของศาสนา แต่ละศาสนาก็จะมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็คือ ต้องการที่จะให้ ศาสนิกชนหรือผู้นับถือศาสนานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความรัก ความสามัคคี เช่นในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมี การนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน แต่เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกัน นะครับ สร้างสมานฉันท์ในการอยู่ร่วมกันได้อย่าง มีความสุขได้นะครับ แม้ว่าแต่ละศาสนาจะ มีหลักคำสอนที่แตกต่างกัน แต่ สิ่งหนึ่งที่ จะเหมือนกันก็คือ ต่างก็มุ่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนั่นเองนะครับ ในส่วนของหลักธรรมทางพุทธศาสนา ก็จะมีหลักธรรมที่นักเรียนคนที่จะต้องเรียนรู้กันหลายหลักธรรมด้วยกันนะครับ เรามาดูหลักธรรมแรกเลย นั่นก็คือ โอวาทสาม โอวาทสามนั้นเราเรียนมาตั้งแต่ป .สาม แล้วนะครับยังจำได้ไหม โอวาทสามประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ โอวาทสามก็คือ ประกอบด้วยหลักธรรมสามประการด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว สอง การทำความดี แล้วก็สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับ ซึ่งรวมเราเรียกว่า โอวาทปฏิโมกข์หรือโอวาทสามนั่นเองนะครับ หลักธรรมที่สอง หลัก เบญจศีลเบญจธรรมนะครับ มาดูเบญจศีลก่อน เบญจศีลหรือศีลห้า ศีลก็คือข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามห้าประการ เอ่อ เรียนมาบ่อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ปสอง ปสามเนาะ นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ศีลห้ามีอะไรบ้างหนึ่ง การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกหลอกลวง แล้วก็ ไม่เสพสารเสพติดนะครับ มาดูหลักธรรมเบญจธรรมกันบ้างนะครับ เมื่อเบญจศีลคือข้อห้าม เบญจธรรมก็เป็นข้อปฏิบัติ ข้อควรปฏิบัติห้าประการนะครับ สอดคล้องกับเบญจศีล เมื่อศีลข้อหนึ่ง ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ เบญจธรรมก็จะสอนให้ มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ศีลข้อที่สอง ไม่ให้ลักทรัพย์ เบญจธรรมข้อที่สองก็จะสอนให้ประกอบอาชีพสุจริตนะครับ เบญจธรรมข้อสาม ก็จะให้ มีการสำรวมในกามนะข้อสี่ก็ พูดความจริง แล้วก็ข้อห้า ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ เราไปดูหลักธรรมข้อต่อไป หลักไตรสิกขา ไตรสิกขาคือข้อปฏิบัติ ที่เราจะต้อง ศึกษาด้วยกันสามประการ นะครับ พุทธศาสนานอกจากจะสอนให้เป็นคนดีแล้ว ยังมุ่งสอนให้เป็นคนเก่งด้วยสำหรับศาสนาพุทธนั้นสอนให้เป็น คนดีก่อน แล้วก็จะมุ่งสอนให้เป็นคนเก่งมาดูหลักธรรมข้อแรกเลยนะครับ ก็คือศีลสิกขา ศีลก็คือข้อปฏิบัติขั้นพื้นฐานในทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็เพื่อควบคุม ความประพฤติทางกายและก็วาจา ให้ตั้งอยู่ในความดีงามนะครับ นะเมื่อเราสำรวมกายสำรวมวาจาได้ดีแล้วต่อไปเราก็ฝึกจิตนะ ไตรสิกขาข้อที่สองก็คือจิตตสิกขา คือการตั้งมั่น การมีจิตที่ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน การสำรวมจิตนะ ให้แน่วแน่และจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งนั่นเองก็จะ ไปสู่ นะไตรสิกขาข้อที่สามก็คือปัญญาสิกขา ก็คือการเป็นผู้มีความฉลาดรอบรู้ รู้แจ้ง รู้แจ้งเห็นจริงในเหตุและผล รู้และเห็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับจะสังเกตว่า ภายหลังจากการ ฝึกกาย ฝึกกายให้ดีแล้วเราก็จะมุ่งไปฝึกจิต นะแล้วเราก็จะไปพัฒนาสติปัญญาของเราให้ดีนะครับ หลักธรรมต่อไปก็คือ พรหมวิหารสี่นะครับพรหมวิหารสี่เป็นธรรมประจำใจ นะ เป็นธรรมประจำใจในการดำเนินชีวิตนะครับ มีด้วยกันสี่ประการอันแรกก็คือเมตตา เมตตาคืออะไรครับ เมตตาก็คือความรักความปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีความสุข ข้อที่สองก็คือกรุณา กรุณาคือความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะครับ ส่วนข้อที่สาม ก็คือมุทิตาคือการพลอยยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดีนะครับส่วนข้อสุดท้ายก็คืออุเบกขา การวางใจเป็นกลางไม่เอ็นเอียงนะด้วยความรัก หรือความชังนะครับ ต่อไปหลักธรรมต่อไปนะครับ หลักธรรมศรัทธาสี่ ศรัทธาก็คือความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณความดีหรือความสามารถของผู้อื่น เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นในจิตใจ นะอย่างมีเหตุผล นะโดยที่ไม่มีใครมาบังคับนะครับที่เขาเรียกว่าศรัทธานั่นเองนะครับนะ ในทางศาสนาพุทธ ก็จะมีศรัทธาอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับหนึ่ง เชื่อกรรมนะเชื่อว่ากรรมนี้มีจริงนะเชื่อว่า กรรมมีอยู่จริง การกระทำโดยมีเจตนาจงใจทำย่อมมีกรรมคือ เป็นความชั่วความดี มีขึ้นในตนนะครับเราทำดีก็ ก็จะได้รับผลดีเราทำชั่ว ก็จะได้รับผลชั่วจากการกระทำของเรานั่นเองนะครับ ต่อไป ศรัทธาข้อที่สองเชื่อผลแห่งกรรมนะครับเชื่อว่า ผลกรรมมีจริงเชื่อว่า กรรมที่ทำแล้วย่อมมีผลทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนะครับ ศรัทธาข้อที่สามเชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน นะเชื่อว่าแต่ละคนน่ะ ต่างก็เป็นเจ้าของกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้ นะเชื่อว่า กรรมทำให้เราแตกต่างกัน จึงจะเห็นได้ว่า แต่ละคนที่เกิดมา ต่างมีความแตกต่างกันนะไม่ว่าจะเป็น ผิวพรรณนะชาติตระกูล นะ บางคนก็เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนบางคนก็เกิดมาเป็นคนพิการอะไรอย่างเงี้ยนะเชื่อว่าเกิดมาจากกรรมนะ หรือผลกระทำผลการกระทำของ ตนเองเมื่อครั้งก่อนๆนะครับ ต่อไป เชื่อ ในพระปัญญา เชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริงนะครับ มีเป็นความศรัทธา ต่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะครับ นะเมื่อเรามีความเชื่อมั่นแล้วเราก็ จะ ยึดถือศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตาม หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับ เอาละ ต่อไปหลัก พุทธคุณสามนะพุทธคุณก็คือคุณความดีของพระพุทธเจ้า ที่ทรงเสียสละอันยิ่งใหญ่นะครับละทิ้งความ สุขสบายส่วนตัวออกผนวดเพื่อแสวงหาความ ดับทุกข์นะครับมีอะไรบ้างครับอันแรก พระปัญญาคุณอันที่สองพระวิสุทธิคุณและอันที่สาม พระกรุณาคุณนะครับ พระปัญญาคุณคืออะไรปัญญาที่ทำให้ พระองค์ตรัสรู้ธรรม ด้วย พระองค์เองนะครับ และทรงตรัสสอน ให้ผู้อื่นได้รู้ตามนะครับ พระ วิสุทธิคุณก็คือ ดวงจิตของพระองค์ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สงบ ผ่องใส พระกรุณาคุณก็คือ ความกรุณาที่เสด็จไปสั่งสอนประชาชนให้รู้ธรรมนั่นเองนะครับ หลักธรรมต่อไปหลักกรรมครับ หลักกรรมเป็นหลักธรรมสำคัญ ทางพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นเรื่องกรรมนะกรรมก็คือการกระทำการกระทำที่ดีเรียกว่ากุศลกรรมส่วนการกระทำที่ไม่ดีเขาเรียกว่าอกุศลกรรมนะครับ หลักธรรมต่อไป สุจริตสามทุจริตสาม นะครับซึ่งเป็นหลักธรรมที่ควบคุมความประพฤติ นะครับสุจริตคืออะไรครับก็คือการประพฤติชอบ ทุจริตคืออะไรก็คือการ กระทำความชั่วนั่นเองนะครับนะ ซึ่งทั้ง สุจริตและทุจริตก็จะมีด้วยกันสามทางด้วยกันนะ ก็คือทางกาย ทางวาจาและทางใจนะครับ นะทางกายเรียกว่ากายนะ ทางวาจาเรียกว่าวจี ทางใจเรียกว่ามโนนะครับนะ อ่ะ หลักธรรมต่อไป กตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาตินะครับ คืออะไรล่ะก็คือการรู้บุญคุณของประเทศชาติ ที่ให้พวกเราได้อาศัยอยู่อย่างมีความสุขนะครับ มีความรู้สึก มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ในความเป็นไทยนะที่มีสามสถาบันหลักก็คือชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะซึ่งคนไทยต่างก็ เคารพเทิดทูนนะ นะเราจึงมีการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อชาติได้หลากหลายแนวทางด้วยกันนะครับ เช่น ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี นะด้วยการเชื่อฟังผู้ใหญ่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมีความรับผิดชอบมีกิริยามารยาทที่งดงามมีความซื่อสัตย์นะครับ อะไรอีกอะ แล้วก็ ศรัทธาและยึดมั่นในพระรัตนตรัยนะ เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ประกอบอาชีพ สุจริตนะครับมีความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ มีความขยันไม่ย่อท้อ ก็พยายามร่วมมือ ร่วมมือร่วมใจกันทำให้ ชาติบ้านเมืองเจริญก้าวหน้านะครับ ร่วมกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติ นะมีความจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ นะและสถาบันนะครับ ช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติได้อย่างเคร่งครัดนะครับ มาดูหลักธรรมต่อไป มงคลสามสิบแปดนะครับ มงคลชีวิตสามสิบแปดประการนะครับในบทเรียนนี้เราจะเรียนกันแค่สามประการด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือความเคารพ ความเคารพคืออะไรครับความเคารพคือการแสดง การแสดงออก ที่แสดงถึงการยอมรับนับถือต่อบุคคลสถานที่ สิ่งที่มีคุณค่า ด้วยความจริงใจนะครับด้วยความอ่อนน้อมอ่อนโยนแล้วก็ ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง นะครับ การแสดงความเคารพก็แสดงออกได้หลายทางนะฮะอันแรกก็คือ การแสดงออกทางกายเช่นการกราบการไหว้นะครับการลุกขึ้นยืนต้อนรับ การเดินก้มหลังเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เนี้ย เคยปฏิบัติกันบ้างไหมครับ อย่างที่สองก็คือการแสดงออกทางวาจาก็คือพูดจาไพเราะอ่อนหวานสุภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ ประจำตัวของนักเรียนเลยนะครับ สามเป็นการแสดงออกทางใจนะ รำลึกนึกถึงพระคุณอยู่เสมออ่าเห็นไหม ใครมีบุญคุณต่อเราเราก็ รำลึกถึงบุญคุณของบุคคลคนนั้นนะครับ ต่อไป การถ่อมตนนะครับ หมายถึงอะไรอ่ะก็หมายถึงการแสดงความรู้ความสามารถ หรือฐานะ ในลักษณะที่ต่ำกว่าที่เป็นจริง นะครับโดยการพิจารณา ข้อบกพร่องของตัวเองรู้จักตนเองอยู่เสมอว่าเป็นอย่างไร ไม่อวดตัวไม่ดื้อรั้นถือตัวและยอมรับคุณงามความดีของผู้อื่นด้วยความจริงใจนะครับ การถ่อมตนมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง มีกริยาอ่อนน้อมสอง มีวาจาอ่อนหวานนะครับสาม มีจิตใจอ่อนโยนโอ้โห ถ้าทำได้ทั้งสามอย่างนี้ จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะครับ ต่อไป การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อน การทำความดีให้พร้อมไว้ก่อน คืออะไรล่ะก็คือ การทำความดีเพื่อเตรียมความพร้อม ไว้แต่ต้น นะครับเป็นการสั่งสมความดี ที่จะส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเช่นเป็นเด็กก็ตั้งใจเรียนหนังสือขยันหมั่นเพียรนะเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ หรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ คบกับ คนดีนะ ฝึกจิตใจให้ ผ่องใส นะเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เราก็จะมีความเจริญก้าวหน้า นะเป็นผลดีที่จะ ตามติดตัวเรามานะครับ หลักในการทำความดีมีอะไรบ้างนะครับ นะก็จะมีหลักธรรมประกอบด้วย บุญกริยาวัตถุสาม นะได้แก่ ทานามัยศีลมัย ภาวนามัยนะครับคืออะไรล่ะ ทานามัยก็คือ การทำความดีด้วยการให้ศีลมัย การทำความดีด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยก็คือการทำความดีด้วยการเจริญภาวนาหรือรักษาจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ หลักธรรมสุดท้ายแล้วครับ ก็คือการทำจิตใจ ให้ผ่องใสบริสุทธิ์ นะหรือเรียกว่าการบริหารจิตเจริญปัญญานั่นเองนะครับ การพัฒนาจิตให้มั่นคงไม่หวั่นไหวและปฏิบัติตน และปฏิบัติจนบรรลุเป้าหมายของชีวิตนะครับ จะต้อง หมั่นบำเพ็ญภาวนาทางจิตเขาเรียกว่าการทำสมาธิ เอาใหม่นะ การพัฒนาจิตใจ การพัฒนาจิตให้มั่นคงไม่หวั่นไหว และปฏิบัติตน และปฏิบัติจนบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้ จะต้องหมั่นบำเพ็ญภาวนาทางจิต ที่เรียกว่าการทำสมาธิ นี่เป็นที่นิยมจาก เป็นที่นิยมของ ชาวต่างชาติมากเลยนะครับการทำสมาธิเนี่ย เขาคอร์สอบรมกันยกใหญ่เลยนะ สมาธิคืออะไรล่ะสมาธิก็คือความตั้งมั่นแห่งจิต ความตั้งมั่นแห่งจิต หรือ การที่จิตจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานานๆไม่ฟุ้งซ่าน ผู้ที่มีจิตสงบ คือผู้ที่มีสมาธิ ผู้ที่มีจิตสงบ เป็นสมาธิ ย่อมไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทำให้สังคมมีความสงบสุข ในการอยู่ร่วมกัน เหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆมีคุณค่าและมีความหมายมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างหลักธรรมทางศาสนา ทุกหลักธรรม มุ่งสอนให้ทุกๆคนเป็นคนดี นะครับ อยากให้ทุกคน ปฏิบัติ ตัวเป็นคนดีทั้งทางกายวาจาและใจนะครับ เพื่อจะได้มีความก้าวหน้า ในการดำเนินชีวิตในภายภาคหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ